ผมชัยชาญ ก้าวมงคลนะครับ จากช่อง Horajarn Channel นะครับทริปนี้นะครับผมพาท่านผู้ชมนะครับพาลูกเพจนะครับมาที่นะครับเจดีย์ของแม่ชีแก้วนะครับ จังหวัดมุกดาหารนะครับ เรามาเสริมบุญบารมีกัน เพิ่มพลังบวกให้เต็มที่กันเลยนะครับ ตามผมเข้าเยี่ยมชมข้างในเลยนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าเจดีย์ศรีไตรรัตนานุสรณ์คุณแม่ชีแก้วเสียงลำนะครับ อยู่ที่สำนักชีบ้านห้วยสายอำเภอคำชะอีจังหวัดมุกดาหาร กล่าวกันว่านะครับ แม่ชีแก้วเสียงลำอุบาสิกา ผู้ซึ่งมีความพิเศษ อันหาได้ยากยิ่งนะครับ เป็นแม่ชีซึ่งบรรลุพระอรหันต์นะครับ โดยมีศักดิ์เป็นย่าของหลวงปู่จาม อีกทั้ง ท่านหลวงตาพระมหาบัวนะครับ ญาณสัมปันโนนะครับ กล่าวย้ำเสมอถึง ภูมิจิตภูมิธรรมไว้ว่านะครับ เราบริสุทธิ์เช่นไร แม่ชีแก้วก็บริสุทธิ์เช่นนั้น แม่ชีแก้วบริสุทธิ์เช่นไร เราก็บริสุทธิ์เช่นนั้น ที่นี่นะครับจึงเป็นที่ซึ่ง ทุกท่านนะครับไม่ควรที่จะพลาดนะครับ มาเยี่ยมชมที่นี่เพราะว่าเป็นมรดกธรรมที่ล้ำค่าเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่คนรุ่นหลังนะครับ อุบาสิการุ่นหลังนะครับ ควรจะปฏิบัติตามนะครับ เพื่อบรรลุธรรมอย่างที่ ท่านได้เคยทำไว้นะครับ ซึ่งนะครับเส้นทางการบรรลุธรรมนะครับของท่านแม่ชีแก้ว มีอะไรที่น่าสนใจมากมายนะครับ โดยท่าน พระอาจารย์มั่นนะครับ ท่านได้กล่าวไว้ล่วงหน้าถึง 34 ปีด้วยกันนะครับ ว่าแม่ชีแก้ว ท่านจะได้พบครูบาอาจารย์นะครับ องค์สำคัญนะครับ ซึ่งนะครับ การต่อมาก็คือท่านหลวงตามหาบัวนะครับญาณสัมปันโนนะครับ แม่ชีแก้วได้รับคำแนะนำนะครับ จากท่านหลวงตามหาบัวนะครับ จึงสามารถที่จะบรรลุธรรมนะครับ ขั้นสูงสุดได้สำเร็จ เมื่อท่านแม่ชีแก้วอายุได้ 51 ปีนะครับ เมื่อผ่านบรรลุธรรมแล้วนะครับ จึงได้ติดตามท่านหลวงตามหาบัวไปอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ต่อมาแล้วครับ มาดูเรื่องปาฏิหาริย์นะครับของท่านแม่ชีแก้วกันนะครับ ท่านแม่ชีแก้วนั้นนะครับ พบเจอนะครับ กับพญานาคนะครับ ที่ถ้ำนกกระบานะครับ ช่วงนั้นนะครับ ท่านแม่ชีแก้วนะครับ และคณะชีนะครับ ไปภาวนานะครับ ที่ถ้ำนกกระบานะครับ พญานาค ซึ่งอาศัยอยู่ในถ้ำนั้นนะครับ ได้พูด ทีเล่นทีจริงนะครับว่าขอกินแม่ชี แม่ชีแก้วท่านก็ทรงกล่าวตักเตือนว่า แม่ชีทุกคนนะครับ เป็นลูกของพระพุทธเจ้านะครับ ถ้าหากจะอยากกินจริงนะครับให้กินท่านนะครับ พญานาคจึงแปลงกายเป็นงูใหญ่นะครับพุ่งเข้าฉกกัดนะครับแต่ก็ร้องขึ้นทันใดว่า ร้อนจนปากจะไหม้ร้อนยิ่งกว่าไฟนะครับ หลังจากนั้นก็กลายร่างเป็นมานพหนุ่มนะครับแสดงความอ่อนน้อมถ่อมตน และต่อมานะครับก็มีนาคหนุ่มใหญ่ตนหนึ่งชอบเป่าแคนเสียงดังมาแต่ไกลนะครับ แม่ชีแก้วจึงเข้าที่ภาวนานะครับซึ่งก็ทำให้นาคหนุ่มนะครับผู้นี้นะครับเป่าเสียงแคนไม่ดังนะครับจึงไม่พอใจนะครับคิดว่าที่เขาเป่าเสียงแคนไม่ดัง เพราะว่าการภาวนาของท่านแม่ชีแก้วจึงถามว่า จะไปไหน นาคผู้นั้นก็ตอบว่าจะไปเกี้ยวสาวบ้านโน้นนะครับแต่เปลี่ยนใจมาขอเกี้ยวแม่ชีดีกว่า ท่านแม่ชีแก้วจึงกล่าวเชิงดุว่าท่านมีศีล เป็นคู่พรหมจารีแล้วไม่ต้องการชายใด นาคหนุ่มก็รู้สึกสำนึกในความผิดนะครับจึงขอขมาที่ได้ล่วงเกินนะครับ จากนั้นนะครับแม่ชีแก้วนะครับจึงแนะนำนาคหนุ่มนะครับตนนั้นนะครับสมาทานศีลแปด หนึ่งในโลกนี้เป็นเอกนาโถหาทุกข์ก็หาได้หาสุขก็หาได้หานรกหาสวรรค์หามรรคหาผลหาพระนิพพานหาอะไรก็หาได้หมดโลกนี้โลกหาได้ ก็ขอจบเรื่องราวของคุณแม่ชีแก้วเสียงรามแต่เพียงเท่านี้นะครับหากชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Horajarn Channel นะครับเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานนะครับขอบคุณครับ